สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นรีวิวใช้งานเครื่องก๊อปแคมรถยนต์นะครับ เริ่มแรกเลยลูกค้าได้เครื่องไปลูกค้าต้องปาดหน้าหินก่อนนะครับ เพราะว่าหินใหม่ๆที่เราซื้อมาใส่เครื่องมันจะไม่กลมนะครับ มันก็จะมีส่ายบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ปาดหน้าหินแถมให้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูนะครับ ยึดน็อต แล้วก็ยึดกับน็อตตรงนี้นะครับ มันจะมีเกลียวทับเกลียวไว้ตรงนี้แถม ทับเกลียวให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ นะครับ พอประกอบเสร็จแล้วเราก็ยึดน็อตเลยครับ เราก็จะได้แนวนี้มาไขน็อตให้แน่นนะครับ แล้วก็เพชรปาดหน้าหินตรงนี้นะครับ สามารถถอดได้นะครับ เลื่อนได้ นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนออก เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี่นะครับน็อต มันก็จะเลื่อนได้นะครับ นะครับ จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เราก็เลื่อนให้มันอยู่ใกล้ กับขอบหินนะครับนิดนึง แล้วเราก็คลายน็อต2ตัวข้างล่างนี้ แล้วก็2ตัวข้างล่างนี้นะครับบูทคือบูทชุดล่างนี่ครับ2ตัวนี้มาทั้งหมด4ตัวนะครับ คลายหลวม แล้วก็ เลื่อนตรงนี้ให้อยู่ใกล้ๆปาดหน้าหินนะครับ เราปาดทีละนิดเดียวนะครับ อย่าไปปาดเยอะนะครับ เราก็มือผลักได้เลยครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีลูกปืนค้ำอยู่ นะครับ แล้วมือผลักได้เลยครับเนี่ยครับง่ายๆเลยมือเดียว เลื่อนไปเลื่อนมาครับปาดหน้าหิน ปาดหน้าหินก็ ถ้าหินใหม่ๆอาจจะ3ครั้ง4ครั้งแล้วแต่นะครับ ดูให้มันกลมนะครับ ก็คือดูจากรอยปาด ถ้ารอยมันใหม่ทั้งหมดก็คือจบนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีรอยแบบเป็นคราบดำๆอยู่ แล้วก็โดนบ้างไม่โดนบ้างมันก็จะไม่กลมนะครับ พอไม่กลมเราเจียแล้วมันจะกระแทกใส่แคมนะครับ มันก็จะเป็นขั้นบันไดเล็กๆเนี่ยครับ ถ้าเราปาดหน้าหินกลมมันก็จะเนียน ผิวก็จะเนียนสวยครับ นี่ขั้นตอนแรกนะครับ ปาดหน้าหิน แล้วก็อุปกรณ์ก็เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูก่อนครับ ชุดนี้ก็คือเปิดมอเตอร์ตัวนู้นนะครับ ชุดใหญ่ตัวใหญ่ตัวนู้น มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นทองแดงแท้นะครับ แล้วก็จะมีระบบป้องกันการช็อตลัดวงจรหรือไฟตกนะครับ ไฟเกินตรงนี้ครับ ถ้าเกิดมันดีดตัวออกมาแสดงว่าไฟตกไฟเกินอะไรเงี้ยช็อตลัดวงจรอะไรสักอย่างครับ เราก็แค่กดปุ่มเข้าไปแล้วเราก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิม มันก็ป้องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นทองแดงแท้นะครับ แล้วตัวมันเองมันจะมีรับประกัน1ปีด้วยนะครับ มี warranty รับประกัน1ปี แต่ผมจะรับประกันเครื่องให้อยู่แล้วทั้งตัวอยู่แล้วครับ1ปี อันนี้คือเปิดมอเตอร์นะครับ เครื่องก็นิ่งๆอย่างนี้เลยครับ ไม่มีสั่นเลย นิ่งสนิทเลย แต่อันนี้ยังมีแบบนิดๆ มีนิดๆ เพราะว่า ยังไม่ได้ปาดหน้าหิน ก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็คือสวิตช์ตัวนี้กับชุดนี้ นะครับ อันนี้ปิดเปิด จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดออโต้ เราจะใช้มือก็ได้ เราจะลุยงานมือก็ได้นะครับ ก็คือแบบเราสร้างมุมใหม่นะครับ เจียท้องให้เตี้ยลง ปรับมุมองศาใหม่ได้ครับ เราใช้มือก็ได้ หรือจะใช้ออโต้ก็ได้ ถ้าใช้ออโต้ก็แค่ไขหกเหลี่ยมนี้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ มันจะมีหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ หมุนย้อนกลับ หมุนไปหมุนกลับนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า หมุนไปหมุนกลับได้นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นปรับความเร็วนะครับช้าช้าเร็ว ถ้าเกิดเหลือน้อยๆแล้วก็ปรับช้าๆนะครับมันก็จะผิวสวย การใช้งานก็ เดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้คือจะเป็นงานมือนะครับยกได้เลยแล้วก็ถ้าเป็นออโต้ก็แค่ไขหกเหลี่ยมตัวเดียว หกเหลี่ยมตัวนี้ครับ ไขนิดเดียวครับตึงๆพอ ตึงแล้ว แล้วก็เปิดได้เลย นะครับ นี่ครับเราก็จะหมุนตัวนี้หมุนไปหมุนกลับได้นะครับ เดี๋ยวจะโยกให้ดูนะครับโยกไปโยกกลับสมมติเราเน้นนะครับ นี่ครับโยกเล่นได้เลย แต่อยู่ตรงกลางมันจะหยุดนะครับ มันจะมี3ล็อกอยู่ตรงกลางหยุด แต่เราสามารถอย่างนี้ได้เลยนะครับโยกไปโยกมาได้เลย เราต้องการเน้นตรงไหนเราก็โยกได้เลยครับ อันนี้เป็นออโต้นะครับ แล้วก็ ปรับความเร็วนะครับ ประมาณนี้แคมก็ เกียร์แคมมันก็จะความเร็วก็อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้เพราะเร็วกว่านี้มันก็จะฟาดนะครับเพราะมันเป็นเบี้ยวมันไม่ได้กลม แล้วก็ถ้าเหลือตัวเล็กน้อยๆแล้วก็หมุนช้าๆผิวจะสวยครับ นะครับหมุนช้าๆได้เลย ผิวมันก็จะเนียนสวยเงาเลยครับ อันนี้คือ ชุดควบคุมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัวจับท้ายแคมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับผมหมุนนี่ก่อน โอเค จะได้สะดวกอันนี้จะเป็นท้ายแคมนะครับสามารถหยิบถอดมาได้เลยอย่างนี้เลยครับ ข้างในก็จะมีบาร์นะครับทำเป็นปอกไว้ อันนี้ผมชุบแข็งให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอาหัวแดงชุบแข็งหมดเลยนะครับ พวกจี่ทั้งหลาย ถอดได้นะครับ เสียบได้ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับแล้วก็จะมีบูทให้ทั้งหมด4ตัวนะครับ บูทเป็นปอก ตัวนี้จะเป็นอยู่ท้ายแคมนะครับมันจะรัดท้ายแคม เหมือนงานมอเตอร์ไซค์ครับ ประมาณนี้เลยเราก็ใส่ประมาณนี้เลยครับ จะพอดีเป๊ะ ถ้าตึงไปลูกค้าก็ลองเอากระดาษทรายแกนกระดาษทรายปั้นๆหน่อยก็ได้ครับ แต่ตอนที่ผมลองแล้วมันพอดีเป๊ะเลย ตัวเลขมันจะเป๊ะแล้วเนี่ยครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย มันจะมีจี่อยู่ด้านในเนี่ยครับ จี่แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นจี่นะครับมันจะบังคับให้ตรง เนี่ยครับ แล้วเราค่อยไข3ตัวเนี้ยที่หลังสุดนะครับ3ตัวเนี้ยไว้ที่หลังสุด แล้วก็ใส่ปลอกเข้าไป แบบนี้เลยครับ เนี่ยครับใส่ปลอกเข้าไปอย่างนี้เลย น็อต3ตัวไว้ไขที่หลังนะครับเราต้องใส่ตรงนี้ก่อน เพื่อให้ตรงนี้มันดันก่อนเนี่ยครับแล้วก็หมุนท้ายหมุนจี่เลยมันก็จะดันแน่นเลย คือจี่ชุดนี้มาดันแคมตัวนี้แคมตัวนี้มาดันจี่ตรงกลางจี่ตรงกลางมาดันฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มาดันฝั่งนี้ ทีนี้ครับแล้วมันก็จะตรงเป๊ะเลยมันจะตรงกันเลย2ตัว เนี่ยครับมันจะตรงกันเลย พอตรงกันพอไขแน่นแล้วนะครับ ตรงกันแล้ว เราค่อยกลับมาไข3ตัวนี้นะครับ3มุมนี้ ไขตึงๆมือนะครับ แล้วตัวนี้เราก็ใช้มือไขยังก็ได้นะครับ ตัวเนี้ย เราใช้มือไขก็ได้นะครับ เอามือหมุนก็ได้ ตึงๆมือก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันทำหน้าที่แค่พาไปเฉยๆครับ แค่พาไป ไม่ได้มีผลกับศูนย์อยู่แล้ว ศูนย์ก็คือมันขึ้นอยู่กับตรงกลางจีอยู่แล้ว จีบังคับให้ตรงอยู่แล้ว แล้วก็ ท้ายแคมอยู่นี้นะครับ มีบูทให้หมด4ตัว 4ตัวก็จะมีวีโก้ มี ดีแม็ก แล้วก็มี 1.9 นะครับ 1.9 1.9 มันจะแคม ID เสียมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเล็กใหญ่ต่างกัน 0.5 ครับ ประมาณนี้ แล้วก็บูทชุดนี้มันจะจับหัวแคมนะครับ เพราะเอาหัวเข้ามาหากันตรงกลาง ชุดหัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมด3ชุดนะครับ ชุดหนึ่งมี2ตัว ก็ประมาณนี้เลยครับ ตัวเล็ก แต่เทียบกันนี่ตัวใหญ่ มันจะอ้วนกว่าไหมครับ หนากว่าไหมครับ ตัวเล็กจะเป็นของ D-Max ตัวใหญ่ ตัวนี้จะเป็นของ 1.9 แล้วก็จะมีตัวใหญ่เหมือนกันแต่มีบ่าด้านในเนี่ยครับ มีบ่าด้านในอย่างนี้ อันนี้จะเป็นของ Toyota Vigo ครับ ประมาณนี้ ก็ลักษณะการใส่ก็คือเอาแคมจิ้มนี่นะครับ เอาหัวแคมเข้านี่แล้วก็เข้าล็อกเข้าริมนี่เลย เพราะตรงนี้มันถอดได้นะครับ ตรงนี้มันเลื่อนได้ ข้างในจะมีริม เลื่อนได้ ข้างในมีริม ริมถอดได้ นะครับ ริมถอดได้ ริมก็มีแถมให้ครบนะครับ 6 ชิ้น นะครับ 6 ชิ้น นะครับ แล้วก็เลื่อน ประมาณว่าแคมชน หัวแคมชนแล้วก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนให้บ่าตรงนี้ครับ ให้มันเข้าไปสุดชน แล้วเราก็ล็อกหกเหลี่ยมตัวนี้ นะครับ อย่าลืมใส่ริมด้วยนะครับ ริมตัวนี้มันจะบังคับไม่ให้หมุนไปหมุนมาอย่างนี้ครับ มันจะให้ตรงกัน เพราะว่า ตรงกลางเนี่ย ครับ ผมจะเซาะร่องริมเห็นไหมครับ เซาะร่องริมวิ่งมาฝั่งนี้เลย ซึ่งมันจะเป็น mark เดียวกันเลย ตรงกัน 100% เลยครับ เนี่ยครับ จะตรงกัน 100% เลย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ที่พิเศษก็คืออย่างตัว D-Max ก็คือสังเกตดูมันจะตรงกันไหมครับ ริมตรงกลางเลย เอาเสียบหันเข้ามาหากันเลย ID จะก๊อปไอเสีย ไอเสียก๊อป ID นะครับ มันจะตรงข้ามกัน เราต้องถ่ายแบบก่อน เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ เอาคร่าวๆก่อน ประมาณนี้ แล้วก็ที่พิเศษก็คือ ครั้งนี้ สลับไปดู ง่ายหน่อย ก็คือ ของ 1.9 ครับ สังเกตดูมันจะไม่เหมือนกัน เนี่ยครับ 1.9 1ตัวริมด้านหน้าเนี่ยครับ ไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับหรือไว้ฝั่งนู้นก็ได้แล้วแต่ เนี่ยครับมันจะอยู่กึ่งกลางกันเป๊ะเลย นะครับ ริมตัวเล็กเนี่ยตัวนี้ครับมันจะเข้าไปเสียบหน้าแคม แคมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ของ 1.9 ก็คือมันจะเป็นรูอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีหมุดโผล่ออกมา มีริมโผล่มานะครับมีหมุดโผล่มาที่รูถ้าไม่มีลูกค้าก็เอาตู้สว่านใส่ได้ครับ ตัดเอาตู้สว่านใส่ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น4 มิลนะครับ 1.9 ก็คือเอาเลื่อนมาชนหน้าเลย เลื่อนเสียบเข้าไปในร่องริมเลยถ้าเป็น 1.9 จะเป็นอย่างนี้ครับ มี2ตัว หนึ่งตัวมันจะริมตรงกัน นะครับ ริมตรงกันเอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้หรือไว้ฝั่งนู้นก็ได้แล้วแต่สมมติไว้ฝั่งนี้นะครับ ปุ๊บแล้วก็อีกตัวหนึ่งของ 1.9 เนี่ยครับ ริมมันไม่ตรงกันนะครับริมอยู่นี่แต่ว่า mark ที่หัวแคมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับเราก็ใส่แบบนี้ อย่าลืมใส่ริมนะครับ จะมีริมแถมให้นะครับ จะมีริมแถมให้อย่าลืมใส่ริมนะครับ เราใส่แบบนี้นะครับ เราใส่แบบนี้เลยเอาริมตรงกันเลย ฝั่งนี้ตัวใหญ่นะครับ 1.9 เนี่ยเอา 1.9 ใส่ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เราก็ใส่ริมให้ตรง แต่ว่าหัวแคมเราต้องใส่ตรงนี้นะครับหมุน นี่เอาหมุดของหัวแคมใส่ตรงนี้ นะครับ มันก็จะกลายเป็นทุกสูบเลยทุกสูบมันจะตรงกันหมดเลยแต่ถ้าเกิดเราทำตรงกันอ่ะมันจะไม่ตรงกันแต่ละเบี้ยวแต่ละสูบจะไม่ตรงแต่ถ้าเกิด mark เนี้ยผมตั้งสูตรให้แล้วก็คือมันจะกลายเป็นทุกสูบจะตรงกันหมดเลยแล้วเราก็จะสามารถเจียได้ อันนี้คือพิเศษก็คือตัว 1.9 แต่ถ้าเกิดเป็นโตโยต้าก็เหมือนกันเนี่ยครับก็ตรงแต่โตโยต้ามันจะเป็นสวมหัวโตโยต้าคือริมมันจะอยู่ด้านบน โตโยต้ามันเป็นริมอะครับอยู่ด้านบนเนี่ยอยู่ขอบบนนี่มันไม่ได้อยู่ตรงรูด้านหน้า อยู่ขอบบน เหมือนตัว 1.9 ครับเอ้ยเหมือนตัว D-Max อะครับ D-Max ก็ริมอยู่ข้างบน นะครับริมอยู่ข้างบนก็คือแบบนี้ก็คือแคมมันจะเสียบเข้าไปข้างในรูนี่เลย แล้วก็ตรงริมตรงนี้มัน จะไปชนกับ mark ที่ลอยอยู่ด้านบนแต่ถ้าเป็น 1.9 นี่คือมันแตะหน้าเลยมันชนหน้าเลย ชนด้านหน้าแคมเลย ชนแบบนี้ครับ ชนด้านหน้าแคมแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้ครับ มันจะชนแบบนี้เลยแล้วก็จะมีหมุดอยู่ 1.9 จะมีหมุดอยู่ตรงนี้มันจะมีหมุดอยู่ถ้าไม่มีเราเอาตูดสว่านใส่ได้ อันนี้คร่าวๆนะครับ พอเราแคมใส่ฝั่งนี้เราต้องใส่ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนเราไขน็อตตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็เลื่อนแล้วก็อย่าลืมไขน็อตตัวนี้นะครับให้หลวมๆถ้าเกิดเราตอนเราเลื่อนตัวจีตัวนี้มันเบียดอย่างนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมครับมันโยไหมครับเราก็สามารถเอามือดันได้เลื่อนไปเลื่อนมาได้ แล้วเราก็ค่อยขยับตัวนี้มันอาจจะมีเบียดตัวนี้หน่อยตึงๆหน่อยมันเอียงเห็นไหมครับ เนี่ยมันโยอย่างเงี้ยพอตอนเราถอยหลัง ประมาณนี้แล้วก็ลืมหมุนตัวนี้ช่วยก็ได้มันเอียงเงี้ย แล้วหมุนเดี๋ยวมันก็ไปตรงเองเนี่ยตรงนั้น ก็คือเลื่อนจีครับ เลื่อนจีเข้าไป ตรงนี้อยู่สภาพนี้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ จี่เดินหน้ามาอย่างนี้ไม่ได้ออกมันแน่น บางทีจี่เลื่อนออกมา ตรงกลางเนี่ยไม่ได้นะครับ คือต้องอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้มันต้องยันเข้าไปทางนู้น อันนี้ลักษณะการใส่แคมนะครับ แล้วก็เอาแคมตัวแบบใส่นี้ก่อน แบบก็คือ master ที่เรามีอยู่แล้วใส่นี้ก่อน แล้วเราก็เอาตัวที่เราจะเจียมาใส่ฝั่งนี้ แล้วก็ใส่บูทตรงนี้ให้เรียบร้อยให้ตรงรุ่น แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้จีมาให้ชน ก็คือเราก็หมุนจีมาหน่อย นะครับ หมุนจีเดินหน้ามาประมาณนี้ กะกะเอาครับ เพราะอะไร เพราะว่าตอนเราถอดแคมเราจะได้หมุนแค่จีเราไม่ต้องหมุนเลื่อน สมมติแบบนี้แบบนี้นะครับ สมมติถ้าเกิดเราจะถอดแคมออก เราเจียเสร็จหรือไม่เสร็จไม่รู้แล้วแต่เราถอดสามารถถอดได้เลยตอนไหนก็ได้ เพราะว่า mark ก็ mark เดิม ตอนเราถอดแคมตัวนี้ออกเราต้องหมุนจีเลย เราไม่ต้องไขตัวนี้ เราหมุนท้ายได้เลยนี่ครับ เนี่ยเราหมุนแล้วหยิบออกได้เลย หมุนแล้วหยิบแคมมาได้เลย แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนจียันได้เลย มันก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยครับ อันนี้คือลักษณะการใส่แคมนะครับปาดหน้าหินไปแล้วใส่แคมนะครับ คร่าวๆแล้วตอนที่เราจะเจียเราก็เลื่อนตรงฝั่งนี้นะครับ ว่าเราจะเจียสูบไหนก่อนแล้วก็เลื่อนตรงนี้ก่อนให้มันตรงหินก่อน พอตรงหินเสร็จปุ๊บเราก็ล็อก2ตัว2ตัวนู้น2ตัวนี้ครับบูด้านล่างทั้งหมด4ตัวล็อกให้แน่นเสร็จแล้วเราค่อยมาเลื่อนจานตัวนี้ให้มันตรงกับสูบเดียวกันให้เบี้ยวเดียวกัน ตรงเบี้ยวเดียวกันนะครับ เบี้ยวเดียวกันก็คือ นี่ครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึง สูบเดียวกันเบี้ยวเดียวกันจะเป็นอย่างนี้ครับ หัวหันเข้าหากันสังเกตดูตรงนี้ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็น ID นะครับ อันที่อยู่ใกล้หัวมากที่สุดก็คือ ID นะครับ อันนี้อันที่อยู่ใกล้หัวคือตรงนี้นะครับมันจะเป็น ID สังเกตดูมันจะคนละเบี้ยวกันเห็นไหมครับ อันนี้หันเข้าหาตัวคนอันนี้หันหนีครับ เห็นไหมครับไม่ตรงแต่ ID ฝั่งนี้มันจะไปตรงกับไอเสียฝั่งนี้เห็นไหมครับ มันจะตรงกัน 100% เลยครับตรงกัน mark 100% เลย นี่ครับประมาณนี้เลยมันจะนูนนะครับ มันจะตรงกับฝั่งนู้นเลย นะครับ ตรงนะครับแล้วสังเกตดูไอเสียฝั่งนี้อันนี้ไอเสียนะครับ ก็จะไปตรงกับไอดีฝั่งนู้นใช่ไหมครับผมหัวขึ้นนะ เนี่ยครับ หัวขึ้น คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ID ตรงไอเสียเสียตรง ID ประมาณนี้ตอนเราถ่ายแบบก็คือเราใส่ ID ตรงนี้ตรงนี้เราต้องใส่ไอเสียเข้าไปแล้วมันจะตรงกันแต่ถ้าเกิดเป็นแคมรุ่นที่แบบรถ1คันมีชิ้นเดียว เราก็เอาใส่ตรงนี้ได้เลยครับมันก็จะตรงกันอยู่แล้วแต่ทีนี้มันไม่เรียงนะครับสูบ1อาจจะตรงกับสูบ4สูบ2อาจจะตรงกับสูบ3นะครับมันอาจจะไม่เรียง แล้วพอเราต้องการเจียสูบไหนเราก็เล็งตรงนี้ให้ตรงก่อน ประมาณนี้ครับ เล็งตรงนี้ตรงหินก่อน พอตรงเสร็จแล้วเราค่อยเลื่อนมาเลื่อนจาน จานมาเลื่อนได้2ตำแหน่งนะครับก็คือเลื่อนเพลาตัวนี้ เลื่อนเพลาตัวนี้นะครับเลื่อนไปเลื่อนมาได้ล็อกน็อต2ตัวนี้คู่ หรือไม่ก็เราสามารถเลื่อนตัวนี้ได้ด้วยนี่ครับหมุนสไลด์ตัวนี้ นะครับหมุนเลื่อนไปเลื่อนมาได้2ตำแหน่งแล้วก็ถ้าไม่พอหรือติดอะไรเราสามารถเลื่อนออกได้นะครับแล้วก็กลับทางมาใส่ทางนี้ได้ นี่ครับ กลับทางได้ ใส่ทางไหนก็ได้ พอมันตรงเสร็จปุ๊บ เราก็ล็อกน็อตทั้งหมดนี้เลยครับข้างล่าง4ตัวนี้เลย ยึดน็อตให้แน่นทุกตำแหน่ง ตรงนี้อย่าลืมนะครับ3ตัวนี้ บีบให้แน่น แล้วเราก็สามารถเจียแคมได้เลยแต่ทีนี้ตอนที่เราปล่อยแคมเข้าไปครับเราก็ต้องดูตำแหน่งด้วย มันจะต้องขนานกัน นี่ครับ จานกับหินเห็นไหมครับหินมันเดินหน้ากว่าจานเห็นไหมครับแนว แสดงว่าหินตัวนี้มันจะโดนแคมที่เราไม่ได้ที่เราจะเจียก่อนเราต้องหมุนในตัวจานตัวนี้เดินหน้าเข้าไป นะครับ หมุนเข้ามาหาตัวคนนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับมันจะเลื่อนเข้ามาหาเราเพื่อให้มันค้ำให้จานตัวนี้มันค้ำแบบ เนี่ยครับ มันก็จะเลื่อนเข้ามาหาเราเรื่อยๆเราต้องเลื่อนก่อนนะครับไม่งั้นนะพอตอนเราเปิดเครื่องแล้วหินมันจะสีกับแคม เดี๋ยวให้ดูมอไซค์ครับมันตรงนี้ มองง่ายกว่า เนี่ยครับ พอเราใส่ไปเสร็จตัวนี้ค้ำตัวนี้ครับเห็นไหมมันจะลอยเห็นไหม ซอกนี้มันจะลอยเห็นไหมเนี่ยเราสามารถเปิดเครื่องได้เลยแต่ก็ตอนแรกอะเราไม่รู้มันจะชนอย่างนี้ครับถ้ามันไม่ตรงอะ เนี่ยมันจะชนแต่ว่าไอ้ตรงจานนี้มันจะลอยแทน นะครับ เห็นไหม มันจะลอยแทนเห็นไหมครับเราต้องเลื่อนเราต้องหมุนตรงนี้ หมุนให้ตัวจานค้ำตรงนี้ มันยันให้โดนแบบ นะครับ โดนแล้ว แล้วฝั่งนี้มันจะเริ่มลอยเห็นไหมครับเนี่ยครับ มันจะลอยหนีเห็นไหมครับมันจะไม่โดน แล้วทีนี้เราต้องการให้มันกินมากกินน้อยแล้วก็หมุนถอยกลับ หมุนถอยกลับ สังเกตดูหินนะครับหินมันก็จะเข้ามาใกล้กับแคมเรื่อยๆเนี่ยครับหมุนมาแล้วใกล้แล้วไหมครับจะโดนแล้ว โดนแล้วนะ ประมาณนี้ครับเราก็ดูไว้ สุดแรกเราก็ดูไว้ว่า มันเลขอะไร แล้วตอนเสร็จมันเสร็จเลขอะไรเราก็ดูไว้สมมติเราเจียเสร็จแล้วตอนเราวัดเราก็วัดท้องนะครับเราหยิบออกมาข้างนอกได้เลยหรือจะวัดที่เครื่องก็ได้เราวัดด้านข้างเลยครับวัดท้องมันวัดด้านข้างเราก็ดูว่าของแบบมันเท่าไหร่แล้วก็วัดด้านข้างเราอะเท่าไหร่ตัวเลขมันผิดเพี้ยนได้ครับแต่วัดออกมามันจะตรงเป๊ะอยู่แล้วแล้วแต่เรา คือตัวเลขมันเพี้ยนไปนิดไปหน่อยก็ไม่มีผลเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ค้ำไว้วงมันก็องศาเท่าเดิม แต่ท้องมันจะเตี้ยลงเรื่อยๆวงมันจะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆแต่องศาเท่าเดิม ยังเล็กลงแบบนี้ครับ อย่างเงี้ย ผอมๆเงี้ยแต่องศาจะเท่ากันเพราะท้องมันจะลดลงไปด้วยลดลงไปด้วยแล้วก็หัวลดลงไปด้วยมันจะผอมอย่างนี้เลย เริ่มแรกมันก็จะอ้วนๆอย่างนี้ ถ้าเราเจียเรื่อยๆมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆนี่ครับ ก็จะผอมอย่างนี้ แต่เราก็สามารถเจียได้ครับ ประมาณนี้แล้วก็เราก็วัดด้านข้างเอาถ้าตัวเลขได้คือจบทีนี้เรามาดูตอนที่เราเสร็จแล้วเราเจียเสร็จแล้วเราวัดปุ๊บตัวเลขมันได้แล้วเราก็มาดูมันเสร็จเลข9ใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องดูแล้วเราก็แค่เจียมาจนถึงเลข10เนี่ย เราค่อยมาวัด หนึ่งช่องหนึ่งช่องมันจะกินไปประมาณ 0.2 นะครับโดยประมาณ10มา9เงี้ย มันจะกินไปประมาณ 0.2 9ไป8เงี้ย ช่องละ 0.2 ครับโดยประมาณ ลูกค้าก็ต้องไปบวกลบเอานิดหน่อย อันนี้วิธีการเจียนะครับ หลักการ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อ๋อปั๊มน้ำจะเป็นปั๊มน้ำตู้ปลานะครับ ที่ผมจะมีแถมให้ประมาณนี้เลย ก็เอาสายตรงนี้ไปสวมที่ปั๊มน้ำได้เลยครับแล้วก็ตรงถาดตรงนี้ มันจะมีรูระบายนะครับ มีรูตรงกลางด้วยมีรูด้านข้างด้วยสามารถเอา ไขควงหรืออะไรมาไขได้เอาปักตรงปักตายแหวนอะไรมาไขได้ครับถอดออกได้นะตัวเดียวสามารถจิบถาดออกมาได้เลยมาเคาะ ประมาณนี้ครับ เนี่ยพอเจียแล้วมันจะเป็นขี้อย่างเงี้ย อย่างนี้เลยครับแล้วสามารถหยิบออกมาเคาะได้แล้วก็ข้างล่างจะมีที่สวมสาย น็อตตัวเนี้ยผมกึ่งข้างล่างไว้เป็นที่สวมสายยาง ก็คือสามารถปล่อยเนี่ยมันก็จะไหลลงมาในถังแล้วก็เอาปั๊มน้ำที่ผมให้ไปแช่ลงไปในถังเลยครับ แล้วน้ำก็จะวนขึ้นมาที่สายเนี่ยครับ มันก็จะวนขึ้นมา มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับ วนอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งครับ รูเนี่ยครับผมเจาะรูไว้ให้หลายรูเลย ก็คือเราถ้าเกิดมันเลยตำแหน่งเนี่ยครับสปริงเกาะเอาไว้ที่สปริงเกาะ มันตรงตรงไหนแล้วก็เกาะตรงนั้นนะครับเราสามารถแกะออกได้สปริง นะครับเราดึงออกได้แล้วก็มาเกาะอย่างสมมติเราเลื่อนมาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ย้ายมาไว้รูนี้ นะครับให้มันอยู่กึ่งกลางหรือแล้วแต่เราสะดวกมุมนี้ก็ได้ ดูให้มันตรงครับ โอเคครับ น่าจะประมาณนี้แหละอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอเคเขามีอะไรสอบถามได้ครับ